สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาพับกล่องห่อของขวัญแบบน่ารักน่ารักกันค่ะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนก็วัดก่อนค่ะ กว้าง 7 นะคะ กว้าง7เซนติเมตรค่ะ ยาว 15เซนติเมตรค่ะ แล้วก็วัดขอบอีกนะคะ วัดขอบ3เซนติเมตรค่ะ แล้วก็พับขึ้นนะคะ พับขึ้น แล้วก็ตัดตรงขอบด้วยค่ะ พับขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ติดกาวเลยค่ะ ติดกาวเอาไว้ให้เป็นมุมๆนะคะ จะได้เป็นกล่องค่ะ เราก็จะมาทำตัวฝาปิดกันเลยค่ะ ตัวฝาปิดจะทำให้ใหญ่กว่าเดิม เพิ่มไปข้างละ 0.3 เซนติเมตรค่ะ ส่วนตัวฝาปิดนะคะ ตรงขอบแล้วก็จะใส่เราก็จะเป็น 2.5 เซนติเมตรนะคะ ได้แล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาห่อกันเลยค่ะ ห่อไปเลยนะคะ กระดาษห่อแบบไหนก็ได้นะคะ มาห่อให้สวยงามค่ะ ผูกโบก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราจะมาค่อยๆดูไปนะคะ การห่อค่ะ คุณแม่ก็เป็นคนทำนะคะเด็กหญิงลักกี้ทำไม่เป็นค่ะ ดูคุณแม่ทำไปนะคะ เนี่ยค่ะเป็นการห่อของขวัญนะคะ ห่อไปใส่อย่างอื่นก็ได้นะคะ นอกจากตีนซิ่นค่ะ ละได้ใส่ได้หลายอย่างนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปจะพามาผูกโบกันค่ะ โบแบบไหนก็ได้นะคะ จะเป็นแบบริบบิ้นแบบผ้านะคะ แล้วก็จะใส่เชือกไปด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มความมีอะไรขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ ผูกเป็นโบแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ผูกเป็นโบสวยๆเลยนะคะ มอบได้หลายโอกาสเลยนะคะ งานอย่างโน้นอย่างนี้อย่างงานเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สวยงามค่ะ ตัดแต่งเก็บรายละเอียดนิดนึงก็เสร็จแล้วค่ะ